สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้พามาแกะกล่องดอกลำโพง สิบสอง นิ้วนะครับ ของ เอส เอ นะครับ รุ่นนี้เป็น เอส เอ หนึ่งสองสามศูนย์ บี เอ็ม นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็นลำโพง แปด โอห์มนะครับ เพิ่งได้มานะ เป็นลำโพงโครงหล่อนะครับ สิบสอง นิ้ว หนักมากนะครับ รุ่นนี้ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางค่าย เอส เอ นะครับ เพิ่งออกมา ตัวเดิมจะเป็นตูดสีดำครับ ไม่มีสติกเกอร์ ตัวใหม่จะเป็นสติกเกอร์สีส้มครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวว่างๆจะพาไปฟังเสียงครับ เดี๋ยวจะลองเสียงให้ฟังนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไง